เดี๋ยวลองมาแกะ unboxing ตัว PS5 นะครับ PS5 Slim แต่ว่าตัวกล่องของเขาเนี่ยจะไม่มีเขียนนะครับ เขียนว่าเป็น PS5 PlayStation เฉยๆนะ เดี๋ยวพามาดูโดยรอบก่อน ด้านข้างตรงนี้ฮะก็จะมีตัวเครื่องกับตัวจอยให้ ส่วนด้านหลังครับก็จะมีเกมที่อยู่ด้านบนเนี่ยสี่เกมนะ Spider-Man หรือ Spider-Man สอง อันนี้รู้สึกจะเป็นเกม Horizon อันนี้ Last of Us ครับ แล้วก็แน่นอน God of War ส่วนด้านล่างก็จะมีภาษานะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ญี่ปุ่น อะไรเงี้ยครับ ต่างประเทศ ฝั่งนี้จะมีการแปะสติกเกอร์ว่าเป็นของเครื่องศูนย์ไทยด้วยนะครับ นำเข้าโดย Sony ประเทศไทย อ่ะ เป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะแกะซีลกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะมีแปะซีลอย่างเงี้ยทางด้านบนกับด้านล่าง เราแกะทางด้านบนเอาแล้วกัน นี่ครับ เป็นซีลสติกเกอร์ฟอยล์เปิดออกมา ก็จะเจอในส่วนของสายไฟนะครับ ที่ต้องเสียบกับปลั๊กบ้าน อันนี้เป็นสาย ซี ทู ซี ให้มา แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ผมเคยมีเป็นตัว พี สาม เนาะ แล้วก็โดดมาเป็น พี ห้า เลย เออ ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาเป็นแบบ เรียกว่าไงดี เป็นดำสนิทแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสาย เอ วี ที่ผมเคยเล่นใน พี หนึ่ง พี สอง พี สาม มันจะมีโลโก้ PlayStation นะ แต่อันนี้จะเป็นเรียบๆเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ข้างๆกันตรงนี้ให้จอยมาครับ ให้มาหนึ่งจอยนะ ก็น้ำหนักพอประมาณ โอเค ไป แล้วเดี๋ยวดูส่วนอื่นกันต่อ อันนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกรองฐานนะ เนี่ยครับ เป็นพลาสติกใสๆแบบนี้ น่าจะเอาไว้ตั้งขานะ เวลาวางนอนนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มีนิดนึงครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า for พี เอส สี่ console user ด้วย คือเท่าที่เข้าใจผมคิดว่าเครื่องเนี้ยมันสามารถเล่นแผ่นของ พี สี่ ได้นะครับ ในตัว PlayStation ห้า นี้ แล้วก็มีกล่องดามเครื่องไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาออกมาปึ๊บ อ่า นี่นะฮะ มีกล่องกระดาษดามฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็มีในส่วนของคู่มือกับเครื่อง ซึ่งเดี๋ยวคู่มือเราเอาออกไปก่อน เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องกันครับปึ๊บ อ่า นี่เห็นไหม พอเราวางนอนเนี่ยมันจะโยกเยกโยกเยกอย่างนี้นะครับ เขาเลยน่าจะต้องให้ในส่วนของตัวฐานมาเพิ่ม แต่ถ้าแนวตั้งเนี่ยเข้าใจว่าสามารถตั้งวางได้เลย แบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ตั้งได้เลย แล้วก็ด้านบนเครื่อง มีสติกเกอร์มอกด้วย มาตรฐานอุตสาหกรรมในประเทศไทย แล้วเดี๋ยวเราลองมาตั้งวางแบบแนวนอนกันดูนะครับ ซึ่งน่าจะต้องใช้ไอตัวพลาสติกตัว A สองตัวนี้นะ วางยังไงเอ่ย อย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ นี้มีสติกเกอร์ซีลอยู่อีกนิดนึงนะครับ ต้องเอาออก อืม นี่นะครับ เพื่อ turn ให้มันสามารถตั้งวางได้ อ่า โอเค แบบนี้ก็จะไม่ขยโยกขยเยกแล้วนะครับ สำหรับตัวเครื่อง คือผมอ่ะไม่เคยจับตัว ps5 ที่เป็นตัวอ้วนมาก่อนเนาะ จากที่ดูขนาดรีวิวของต่างประเทศจะพบว่าเครื่องนี้เขาบอกว่ามันเล็กกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บางแคบเข้ามากว่าด้วย จากที่ผมดูก็น่าจะขนาดใหญ่กว่า พี เอส สาม Slim ผมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ของผมที่มีจะเป็น พี เอส สาม Super Slim ก็น่าจะใหญ่ขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็จะมีพลาสติกนะครับ แยกออกเป็นสี่ชิ้น ถ้าจะสังเกตอะข้างบนมันจะเป็นสีขาวแบบสีกลอสเงาเงา ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นผิวแบบด้านๆครับผม เออ ก็ดูแล้วแบบมีลูกเล่นดีนะ มีโลโก้ PlayStation นะครับ เซาะร่องสีดำเข้าไป เออ ผมว่าแบบดูสวยกว่าตัว ps5 อ้วนพอสมควรเลย นี่นะครับ จะเป็นพลาสติกสีขาวสี่ชิ้นเนี่ย และรู้สึกว่าจะสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนเคสมือถือเลย คือแบบถอดแกะออกนะครับ ถอดออกได้สี่ชิ้น ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับ เป็นตัว Disk Drive นะครับ หรือตัวหัวอ่านแผ่นดิสก์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อเป็นดิจิตอลมาสามารถซื้อไอชิ้นเนี่ยครับ แยกเสริมต่างหากเพื่อประกอบให้มันเป็นตัวเวอร์ชันดิสได้อีกด้วย หรือถ้าเกิดใครซื้อเครื่องที่เป็นดิสมาแล้ว อยากจะเล่นแค่เป็นดิจิตอลเปล่าๆ ก็สามารถแกะตัวนี้ออกได้ด้วยนะครับ พูดถึงพอร์ตที่เขาให้มาสักนิดนึงนะครับ ทางด้านหน้าเครื่องเนี่ยจะมีพอร์ตที่เป็น Type C ให้สองช่อง มีปุ่ม power นะ แล้วก็อย่างที่บอกตัว disk drive นะครับ ใส่ดิสเข้าไป ทางด้านหลังฮะ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็นสายตัวจ่ายไฟนะครับ แล้วก็มีพอร์ต Type A ให้สองช่อง สายแลนแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผม คือถ้าเป็นอย่างผมไม่รู้นะของ พี สี่ เป็นไง แต่ว่าถ้าเป็นของตัว Play สาม ที่ผมมีนะครับ ก็คือจะไม่มีพอร์ต Type A สอง ช่องทางด้านหลังนะ คือเขาจะเป็น Type A สอง ช่องที่อยู่ทางด้านหน้า แล้วก็ไม่มี Type C แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาใช้พอร์ตเป็นแบบ Type C กันเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เลยเผื่อสำรองที่เป็น Type A ให้ สอง ช่อง เวลาคุณจะเสียบ thumb drive หรือว่าฮาร์ดดิสก์ไว้เล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเสียบได้ทางช่องด้านหลังนี้เอง เดี๋ยวลองพามาดูในส่วนอื่นๆ ที่ในกล่องให้มากันต่อนะครับ อันนี้เป็นคู่มือความปลอดภัยครับ เสร็จอันนี้จะเป็นไกด์การใช้งานนะครับ คือคู่นี้ จะแยกเป็นภาษาต่างประเทศแล้วก็ภาษาไทยเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษสีนะครับ นี่ฮะ บอกตั้งแต่วิธีการวางขาตั้ง แล้วก็ตัวสายที่เอาไว้จ่ายไฟ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีสายแลนด้วยเวลาเล่นนะครับ ต่อเน็ต หรือจะว่าต่อ Wi-Fi ก็ได้ อ่า นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ unboxing เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว PS5 Slim นี่ฮะ พี เอส สาม Super Slim ของผมดูสิครับ โอ้โห บางกว่าแบบ เนี่ยครับ ข้อนิ้วหนึ่งนะครับ เนี่ยบางกว่าขนาดนี้เลย ถ้าวัดจากตรงนี้นี่ก็เกินข้อนิ้วมากกว่าๆเลย และเรื่องของไซส์ด้วยครับ น้ำหนักก็น่าจะแบบขึ้นมาอีกเกินเท่าหนึ่งเหมือนกันนะ และนี่ผมให้ดูจอยเทียบกันแล้วกัน ตัวนี้เป็นจอย พี เอส สาม แท้นะครับ พอขยับมาเป็น พี เอส สี่ ก็จะเห็นว่าจอย พี เอส สี่ แท้เนี่ยครับ มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับ พอมาเป็น พี เอส ห้า ครับ ก็จะสูงหนากว่านะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมามากกว่า พี เอส สี่ อีกประมาณหนึ่งเช่นเดียวกัน และแน่นอนใหญ่กว่าน้ำหนักมันก็ต้องมากกว่าด้วยนะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่คือแบบดูเบาไปเลยสำหรับจอยตัว พี เอส สาม